เริ่มวันนี้ตามทันวันไหน Day120 นี้เข้าเกมเลย คิดว่าวันนี้มันน่าจะไม่พลาดนะ โอ้ตัว10
อย่าลืมซะ
โอ้
ความตาย
เดวโลน
วนเวียนอยู่ใกล้พวกเจ้าเสมอ
จริงครับ
จงสัมผัสความตาย
ตุ้ม
อาฆาต
อาคาร
ข้ายืนรออยู่ที่บั้นปลายชีวิตเจ้า
ข้ายืนรออยู่ที่บั้นปลายชีวิตเจ้า ช่างแม่ง แหวน เฮ้ย อะไรวะเนี่ยแหวนไม่ drop เลยบ้าเปล่า มา แล้วก็ลุยเลโตะก่อน แล้วก็ไปต่อที่อารีนาโต ไป10ตาแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน เรียบร้อยครบแล้วโอ้ อันนี้ ซื้อไปเลย5อัน แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องปล่อย ยาวๆให้มันครบ
ความเมตตาห่างไกลนะเก็บไว้ใช้ช่วยเหลือกัน
50 5 อัน ไป เรียบร้อยก็ไปต่อที่อันนี้ ก็เหมือนเดิมธาตุมืด อุ้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปธาตุไฟดีกว่าวันนี้เอาให้มันครบพันก่อน ขออนุญาตสอยธาตุมืดแป๊บ เรียบร้อยล่วงไปดี
คราวนี้สำเร็จแฮะ
คราวนี้สำเร็จเฮ้ แต่ก็โอเคนะคือพอมีตัวนี้เพิ่มขึ้นมาก็ดูแบบชิลอยู่ แบบถ้ามันจะไม่ผ่านจริงก็คือแบบ แม่งไม่ติดจริงๆอ่ะ โอเคอันนี้รับเสร็จไปกิวก่อน
ยินดีต้อนรับ
นี่รับไป อันนี้อัปเกรดอุปกรณ์10ครั้งก็เหมือนเดิมสปีโด เสร็จแล้วก็สปีด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ทำไมมันดูเยอะแปลกๆอ๋อ เพิ่งนึกได้ลืมติ๊กซีใช่ไหม เออนี่ไง แล้วก็ อยู่ไหนวะ นี่ นี่อันนี้ลุย
มาลองดูกันสักตั้งเลย
ปั๊บ โอ้ ไปตั้งแต่อันแรกเลย อันที่สอง เฮ้ยอยู่ไหนวะ เออนี่นี่ ไป
เชื่อใจกันหน่อยคิดไว้อยู่แล้ว
หนึ่ง โอ้แตกแล้ว เออ โอ้หมดแล้วเหรอ โอเคงั้นจัดล็อตใหม่เลย ไป เลือกทั้งหมด เออนี่ แล้วนี่ สาม
มาลองดูกันสักตั้ง เยี่ยมเลย
ปองปอง
สำเร็จแล้ว
เออ
จงสู้ด้วยศักดิ์ศรี
ได้ถึงแน่นอน
และตายอย่างมี
รับไป แล้วก็
เกียรติยศ จงมีผู้ที่ต่อสู้
ได้เวลา หวดยูดีครับ เรียบร้อย เออ ก็น้อยอะแต่
ถ้าผนึกกำลังมั่นคง
ขี้เกียจละ ไปอันนี้ต่อ อุ๊ยอ้าว ได้ตีปะเนี่ย ปุ๊บ ตื้อตื้อตื้อโอ้โหฉากอลังการเกินพี่ อือ งั้นขออนุญาตอุ้ยได้ตีด้วยเหลือเม็ดนึงงั้นหวดเลยครับ ก็ ทีมก็ กองกองแกงแกงอ่ะ โอ้ย แต่ก็ที่ลองมามันอย่างน้อยผมขอล้านหนึ่งแค่นั้นแหละ
แข็งแกร่งกว่าเดิมนะขอบอก
เพราะ แล้วก็ ตุ่ม อันนี้ทนได้ ก็ให้ปาดข้าวฉีดไปก่อน บัง เสร็จแล้วอันนี้มันจะลดเลือดใช่ไหม เลยไม่ใช่ลดเลือดเปลี่ยนเลือด เออ อันนี้ต้องฮิว ไม่งั้นตาย
บทเพลงแห่งการรักษา
ตับ แล้วก็ รีบัฟฉีด เข้าล็อกตามสูตรลุยโลด รี บัฟฉีด ปั๊ม ปุ๊บ ใช้ได้สอง skill มันก็จะกลับมารีได้อีกทีนึง แล้วก็ฉีด ปีดตุ้ม อุ้ย รีฉีดทีนึงก็ตายแล้วนี่หว่า สวยสวยสวยแบบนี้สวย ตุ้ม ไป ลาก่อน ชีดตุ้ม เอ้ยหลานหนึ่งว่ะ เอาเรื่องจาร์ด สับไปเลยอย่าไปคิดเยอะ บัง แต่ทีมนี้ดูแบบ อนาถหน่อยอะเอาจริงผมไม่ได้ลองทีมนี้ผมลองแค่เอาให้ถึงล้านอะ ไปนกลาเชล ขี้เกียจไม่ใช่อะไรหรอก คือทีมนี้มันไม่พร้อมอ่ะ อืม โอ้ ชิบหายแล้ว แล้วก็สับ ปุ้ง แอะเฮ้ยไม่ได้สับด้วย เจาะน่าจะแรงกว่าอันนี้ป่าวะ สี่ โอ้มีได้อยู่15,000ยังไงอันนั้นมันแรงกว่าอยู่แล้ว
เพื่อคว้าชัยชนะ
ไป งี้ล่างก่อนเลย โอ้ จบแล้ว โอ้ ตายก็ไม่ได้ skill มาดี1-1 หวดนี่ไง ขอนกก่อนได้ไหมขอนกก่อนตายได้ไหม บับ นก แอะ โอ้ โอ้ไม่ได้ดั่งใจเลย แต่ว่า ได้แค่นี้แหละ ไปกลับ ได้เวลา ช้อปปิ้งเอ้ยเดี๋ยวก่อนไปรับของก่อนจะได้ช้อปปิ้งได้แบบทีเดียวจบ
หาอะไรอยู่เหรอคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
ปั๊บ
อย่าลืมเช็คอายุของมีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยค่ะ
มา ได้เวลาช้อปปิ้งจริงๆอันนี้กดของฟรีกดไป
ขอบคุณค่ะ เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ซื้อหมดอยู่แล้ว
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
ส่วนลูบี้เหรอกดไปหนึ่ง
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
นี้สอง
ขอบคุณค่ะ
นี้อีกหนึ่งชุด ปั๊บ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ไม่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 เอ้ยอันนี้ได้ ลืมไปอันนี้74งั้นกดอันนี้ก่อนปั๊บ
อุ๊ย
แล้วก็อันนี้
เลือกได้ดีเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เหลืออีก400โอเค แล้วเดี๋ยวที่เหลือกลับมาซื้อกุญแจ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
ส่วนอันนี้7535เฮ้ยแต่ว่าเอาไข่ไปก่อนเลยมันพอแล้ว
อุ๊ย เลือกได้ดีเลยค่ะ
แล้วก็ 35อืม ไม่ถึงเพราะฉะนั้นลดลงมาหน่อย เหลือเท่าไหร่วะ อันนี้ก่อน
ขอบคุณค่ะ
ได้อีก800ใช่ปะ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
หนึ่งใช่ นี้อีกทีหนึ่งปั๊บ
อุ๊ย
โอเค
เลือกได้ดีเลยค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็ ซื้อไปอันนี้ได้ เสร็จแล้วก็อันนี้อีก
<laughs> เลือกเก่งเหมือนกันนะคะคุณลูกค้า
ปั๊บ
เลือกของดีซะด้วยนะคะเนี่ย
อันนี้ โอ้ ก็ได้อันนี้มา เสร็จแล้ว
ขอบคุณมากค่ะไว้มาใหม่นะคะ
ที่เหลือ ซื้ออะไรไม่ได้แล้ว อันนี้ โอเคอันนี้แค่แหวนม่วงไม่เอา อันนี้14 วัน เดี๋ยวค่อยมาซื้อ ใช่ อันนี้กดไป อุ้ยมี3
ขอบคุณค่ะ
อันเองเหรอ โอ้ที่เหลือเป็นเพชรล้วน ไม่แปลก ไปกันต่อที่หมากรุก นี้หนึ่ง เฮ้ย มาเลยเหรอ
ปีศาจตัวสุดท้ายที่เหลือ
อ้า
จะเป็นเครื่องสังเวยแก่ดาบโอโรจิเล่มนี้
ว งั้น ทีมกาย ต้องมาละมั้ง ลิปโป้มาพอดีด้วย หูยนี่แหละ
จงลืมตา
อนาคตทีมกายมาแน่
ล่าสีขาวเอ๋ยมื้ออาหารของเจ้ามาถึงแล้ว
บับ
คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
วู้ยี่ห้า my gosh ไม่คิดเลยนะเนี่ย ตอนแรกกะว่าเหมากระดานอีก แต่ว่าโอ้รอบนี้ไม่เหมาเว้ยหนูแต่ก็เกือบเหมาแล้วนี่หว่า50เกินครึ่งแล้วนี่หว่า แล้วก็อันนี้ โอ้ ขออนุญาต ไล่แลกตัวละครแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกัน อ่า สองตัวสุดท้ายเว้ย ตุยโลดตัวสุดท้าย ไป แล้วก็อันนี้ไม่นะ อันนี้ไม่มีหมดแล้ว แล้วก็สัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงไม่มีเฮ้ยแหวนนี่ไง ถลุงเข้าไปเลย หนึ่ง สอง หาแหวนหกดาวใส่ไว้ ไป ยาวๆยาวๆกด โอ้พอดีเลย แล้วก็ขึ้นไปเลยหกดาว ไม่ต้องเลือกอะไรมั้งอุ้ย โอ้ยตอนนั้นกูหาแทบตาย โอ้โหแหวนอะไรวะ ดูทรงแล้วไม่น่าได้ใช้เลยอะ โอ้สองวงติด พี่เอาเกินไปแน่ เอ้ยนี่ไงอันนี้ด้วย สีเขียวก็เอา เอาหมดทุกสีอะ สีดงสีดาวอะไรพวกเนี้ยไม่ได้ใช้หรอก ขึ้นไป อันนี้ไป หนึ่งวง สองวง ปั๊บ แล้วก็ขึ้นหกดาวต่อเลย โอ้โห ตึ๊บ อืม ปั๊บ อืมไม่พอละ เพราะฉะนั้น อันนี้โอ้สีม่วงโอ้สีม่วงเก็บไว้เถอะ ขนาดเกิน สีทอง สีทองไม่ อันนี้อันนี้รายวันแลกไป แล้วก็อันนี้รายวันแลกไปเหมือนกัน นี่รายสัปดาห์รายสัปดาห์ก็ต้องแลกสิเพราะวันนี้วันสุดท้าย กดอันนี้ไป แล้วก็อันนี้ด้วย ปั๊บ อันนี้อีกอันหนึ่งเอาให้หมด อือันนี้ หนึ่ง ต้องได้กี่อันวะ เดี๋ยวนะ นี้หนึ่ง กับอันนี้ ต้องได้16อัน โอ้โห แล้วคือ จำนวนระบุจำนวนไม่ได้ด้วย ปวดหัววะต้องมานั่งกดทีละอันเนี่ยนะ ตายพอดี นี้ไปอันสุดท้าย แล้วก็อันนี้ที่เหลือ กดไป อันนี้ โอ้อันนี้ก็ยังไม่ได้เดี๋ยวรอยาวๆ ค่อยมา รอมันจะไปค่อยมาเอาทีเดียว ตรงนี้ไม่มีแล้วเนาะ โอเคหมด มาสัตว์เลี้ยง เปิด ขนาดเกิน อันนี้ก็ ไปต่อที่อัพตัว เริ่มจากอันนี้ก่อนเลย ข้ามขีดจำกัด เริ่มจากเดลลงอุ่น
ยอมรับซะ
ไป
พลังที่อยู่เหนือความตาย
แล้วก็ ปลาข้าวเหรอ
จงรับคำสั่งของจักรพรรดิ
ไปดิ จะได้ฉีดแรงๆอันนี้ยังไม่ทีหก
เงินทองไหลมาเทมา
ยังไม่ทีหกก็ไป อุ้ยอันนี้โอ้พอดี ปั๊บ เต็ม อันนี้โอ้ขาดหนึ่ง เออ อันนี้ไปแล้วดีกว่า โอ้สามตัวพอดี เรียบร้อยเต็มอีกหนึ่ง อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีเหมือนกัน อันนี้อีกหนึ่ง
น้ำแหลม ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้รอยยิ้ม
เรียบร้อยอันนี้ ขาดหนึ่ง ตัวนี้ ตัวนี้ไป อันนี้ก็ขาดหนึ่งที แล้วก็ นี่ไงตัวสุดท้ายแล้วนี่หว่า ไม่มี อันนี้อ่ะ ที่เหลือก็ ที่เหลือหมดแล้ว เพราะฉะนั้น กลับไปยัดเลย อัพไป ตุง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  ต่อ โอ้ทำไมเหลือน้อยจังวะ ไป อันนี้ลุย เอาให้หมด เออ สี่ดาวแล้วก็ลุยดีแล้วก็ เออสามดาวใส่ไปเลย ไป อีกหนึ่ง ไป เฮ้ย เดี๋ยวนะ เออผสมไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ มันจะมีตัวที่ยังไม่ได้ใช้ดูว่ะ3ดาวไม่ได้ มาเอาไปขอสัก ตัวหนึ่ง ไป เฮ้ย
เท่ใช่ไหมะเขาชื่อโบละ
โอ้โห
โบของฉันบินได้นะ จะบอกให้
เท่จริง
ไม่มีใครเทียบพวกเราได้
แต่ว่า ตัวอื่นดีกว่า ไม่อยากได้ ไปต่อ ปั๊บ ลุยลุยลุย เอาวะใหม่สักตัวเหอะ มีเม็ดหน่อยเหอะมีเม็ดหน่อยมีเม็ดหน่อยมีเม็ดหน่อยอุ๊ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ย
เก่งมากแมกนัม
ผิดตัว ผมไม่ได้กดตัวนี้นี่ผมกดตัวนี้ อึ๊บโอ้เม็ดไม่มีโอ้โห
การแสดงที่อุทิศแก่เหล่าดวงวิญญาณ
อุ๊ย ตัวนี้ไม่ได้จริง
แข็งแกร่ง ยิ่งขึ้น
ตัวนี้มันจะเกินไปแล้ว
เสียงรบกวนหายไปได้สักที
โอ้ เห็นก็ท้อแล้ว ปวดหัวเลย ไป ต่อ ปึ๊บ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  อืม หมดแล้วนี่หว่า ไปคู่สุดท้าย ออก เฮ้อ ถามว่ะ กลับไปอัปเกรดอีกชุดเบิ้ม มันเหลืออีกเต็มเลยนี่ไงตัวที่มันเต็มไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นเข้าไป เฮ้ยนี่ไม่เกี่ยว ใส่ลุย ใส่เฮ้ยเหลือได้ไงอ่ะ อุ้ยมึงบ้าปะเนี่ย50%มึงเหลือเฮ้ย ไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้ว เออนี่มันต้องแบบนี้ ไป ต่อ เออ ปั๊บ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  เอ้ยเลย ไป เออ ต่อ ชึบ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  โอ้ยลั่น ลุย เออ ปั๊บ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  ลุย เออ มันได้อย่างนี้สิวะ ใส่ไป เซตสุดท้าย โอ้โห เฮ้ยบ้าปะเนี่ยมึงเหลือไว้ทำไมเนี่ยตัวหนึ่ง แล้วก็โอ้นี่สองตัวสุดท้าย อันนี้น่าจะครบหมดแล้ววะ เหลือก็เอาสามดาวยัดเลย ปรับ แล้วก็กดไป ยาวๆเอาจนหมดอ่ะ ปึ๊บ มันต้องได้สักตัวเหรอวะวันเนี้ย อุ้ย โอ้หมดแล้วเหรอ เฮ้ยยังมีอีกมีไง ต่ออีกชุดเบิ้ม ไป ไปเลย ปั๊บไปอีก ก็ลุยต่อ ก็ลุยอีก ปั๊ม ไป ปั๊บ ลุย ลุย หมดแล้วอันเนี้ยหมดของจริง ที่เหลือก็ ลุย ขอตัวหนึ่ง ขอตัวหนึ่ง ไปแล้วหนึ่ง ปั๊บ โอ้โห ไม่มีเลย บอดสนิท มาดิ อุ้ย มาหน่อยเถอะเยอะขนาดเนี้ย เอ้ย ขอตัวหนึ่งได้ไหมหมดเนี่ย ขอตัวเดียว จากหมดเนี่ย ดูทรงแล้วมันไม่ให้กูแน่เลย เฮ้อ กูท้อ ไป อุ้ยให้เหอะขอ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 เหอะ ออกมา มีเม็ดอะมีเม็ดมีเม็ดมีเม็ด ทองมีเม็ด ปั๊บ โอ้ โหชุดสุดท้าย โอ้โห สนิท นิ่งกิ๊บ โอ้ ไปละไปดีกว่ากู มา อันนี้ไม่เกินรับไปเลย แล้ว Battle Pass ก็รับได้เลยผสมหมดละโอเค นี้รับได้รับไป ส่วนอันนี้ รับได้เหมือนกัน อันนี้เอ้ยรับไปเลยเพราะยังไงตั๋วมันเกินแล้ว มากิจกรรมซีซั่น เออ อันนี้ก็ รับได้เลย เพราะว่าตั๋วเกิน อยู่แล้วโอเค นี่รับด้วย อันนี้ไม่มีละ อันนี้ก็ไม่มี ไป แต่จบ กับน้องดอทขออนุญาตเล่นเกมแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยครบแล้วสองตาออกมาสุ่มด้วย ปั๊บขออนุญาตสุ่มแป๊บ ตัวห้าไปเฮ้ย เอ้าหมดแล้วนี่หว่า เพราะฉะนั้น ก็ ไปเคลียร์นี้เลย17ต่อโอ้11ตาเลยนี่หว่างั้นถ้าน้ำแหละรีบไปรีบเคลียร์รีบนอน เรียบร้อย
แวนได้เวลากลับกันแล้วล่ะ
ครบแล้วเนาะ โอเค ครบ เพราะฉะนั้น มา กลับไป สรุปวันนี้ ก็ เท่าเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเพิ่มเลยอ๋อ เออว่ะ ตอนแรกว่าจะมาเล่นดันทองแต่ทำไปทำมาลืม เออช่างมันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ไป สุ่มไพ่ก่อนแล้วกัน ไหนผลออกมาเป็นอะไรจ๊ะ บับ อู้กุญแจ60โอ้วันนี้ไม่เด้งแล้วเว้ย
อย่าลืมเช็คอายุของรางวัลนะคะ
ของจริงจัด ไป รับ แล้วก็ไปนอนกันดีกว่า เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ bye bye